นับจากวันที่ ดี เอส ไอ ส่งสำนวนทุจริตโครงการคลองด่านให้กับปปช.จนถึงวันนี้ สำนวนดังกล่าวอยู่ในการพิจารณาของปปช.มานานกว่า ห้า ปีแล้ว และกำลังใกล้จะหมดอายุความในอีก แปด เดือนข้างหน้า ทั้งๆที่คดีนี้มีอายุความนานถึง สิบห้า ปี เมื่อเอ็กซเรย์ดูความล่าช้าของปปช.พบว่านายมานิตสุธาภรณ์ อดีตรองปลัดกระทรวงยุติธรรม สมัยนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นอกจากนี้ยังเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบและสอบสวนกรณีการทุจริตโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน เป็นผู้ทำความเห็นส่วนตัว โดยเสนอเรื่องกลับไปที่นายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรว่านายสุวัฒน์ไม่ผิด พร้อมทั้งแก้ต่างคดีให้ โดยใส่พยานเพิ่มเข้าไปอีกนับร้อยปาก และนี่อาจจะเป็นคำตอบที่ว่าทำไมนายมานิตที่ถูกไล่ออกจากราชการเพราะรับสินบนในคดีขายที่ดินของศาลอำเภอธัญบุรี ปทุมธานี ปัจจุบันถึงได้ดิบได้ดี เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายของบริษัท ไอ อาร์ พี ซี ที่รู้กันดีอยู่ว่าอยู่ภายใต้การดูแลของใคร และล่าสุด ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา เครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติ หรือสทช.ได้เดินหน้าทวงถามความคืบหน้าของคดีกับปปช.โดยการยื่นหนังสือให้ปปช.เร่งสะสางคดีนี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว
ปปชต้องตอบสังคมตอบประชาชน ท่านเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ตรวจสอบเอาผู้กระทำผิดส่งฟ้องศาล ท่านต้องทำหน้าที่เพื่อปกป้องรักษาผลประโยชน์ของชาติของรัฐ ผมไม่มีเงินเดือนแม้แต่เดือนละบาทเดียวอ่ะแต่เราต้องทำหน้าที่อย่างนี้เสี่ยงชีวิตด้วยอ่ะ ถือว่าไม่เป็นธรรมกับประชาชน อยากให้ปปช ส่งเรื่อง ให้อัยการเพื่อส่งฟ้องศาลให้ศาลรับเสียก่อนที่ขาดอายุความถ้าศาลวินิจฉัยมาว่านายสุวัฒน์ไม่ผิด นะเราก็ยอมรับคำพิพากษา ถ้าหากว่าศาลวินิจฉัยว่าว่าบุคคลเหล่านี้ในสำนวนนอกจากนายสุวัสดิ์มีอีกสี่สิบกว่าคนเนี่ยในสำนวนเนี้ยมีข้าราชการจำนวนมากด้วย นะ ผมว่าบุคคลผู้กระทำความผิด บุคคลผู้นั้นก็น่าที่จะได้รับโทษ
ปปชนั้นจะต้องมีวิธีการบริหารจัดการนะครับ แล้วก็จะต้อง แยกว่าโครงการไหน เป็นเรื่องเร่งด่วนแล้วก็จะต้องดูเรื่องอายุความด้วยนะครับเพราะไม่แล้ว เรื่องอายุความก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะช่วย ทำให้ผู้กระทำความผิดพ้นผิดได้นะครับเป็นการช่วยทางเทคนิคนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า สังคมประชาชนจับตาดูอยู่นะครับก็อยากจะให้ทำเรื่องนี้ออกมาให้ชัดเจนเลยครับ ผิดหรือไม่ผิดนะครับอย่างเช่นกรณี กล้ายางต่างๆนะครับชาวบ้านเขาอยากจะรู้ในตอนตอนจบนะครับหนังหนังเราดูจน มาตลอดเรื่องแล้วแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วอยู่ดีตอนจบจบแบบ ไม่รู้เรื่องเลยชาวบ้านมันก็คาใจ นะครับ ขอให้จบแล้วก็ให้รู้เรื่องหน่อยนะครับ
ทุกวันนี้บ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านกลายเป็นมรดกบาปประจานแผลเน่าการเมืองที่รอวันพิสูจน์ความกล้าหาญของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่จะเอาผิดผู้ร่วมขบวนการมาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมอย่าปล่อยให้คนผิดลอยนวล
ครับท่านผู้ชมครับสกู๊ปข่าวเมื่อสักครู่ที่ทีมงานสถานีสุวรรณภูมิ ได้ลงไปเกาะติดในพื้นที่ ต้องถือว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งนะครับของผลงานที่ทางสทช.ได้มีการไปรวบรวมประมวลภาพข้อมูลทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับคดีคลองด่าน แล้วก็ทีมงานสุวรรณภูมิก็ได้ลงไปในพื้นที่โดยได้มีการส่งทีมงานไปเก็บข้อเท็จจริงทั้งหมด ภาพเหตุการณ์เมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นบทสัมภาษณ์ทั้งคุณลุงเฉลาทิมทอง ซึ่งเป็นตัวแทนของชาวบ้านที่ออกมาต่อสู้เรื่องของคดีคลองด่าน หรือว่าภาพของอดีตสวคุณจรูญยังประภากร ได้ให้ข้อเท็จจริงทั้งหมดที่มีการย้อนรอยไปถึงภาพของคดีคลองด่าน ในห้วงระยะเวลาร่วมๆสิบห้าปีที่ผ่านมา วันนี้คำถามที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าในตัวบุคคลในตัวละครทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในคดีคลองด่าน ที่คืนนี้สถานีสุวรรณภูมิได้หยิบยกขึ้นมาถ่ายทอดผ่านรายการในคืนนี้ ไม่ว่าจะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเมื่อสักครู่ที่ผมโชว์ให้ดูในรายการและก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของผลงานของสทช.ที่ได้มีการถ่ายทอดผ่านทางสถานีสุวรรณภูมิและก็แจกจ่ายไปถึงมือของท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง และอีกข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในมือของท่านผู้ชมในคืนนี้ก็ดีหรือว่ารายละเอียดที่ท่านได้ดูได้ผ่านสกู๊ปข่าวไปเมื่อสักครู่ก็ดี มันอาจจะมีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นจากการทำงานของสทช.เกิดขึ้น อาจจะมีบุคคลนะครับในแวดวงสื่อถามดูบทบาทของสทช.ทำงานนี้เพื่ออะไรอย่างไรคุณไชยนิรันดร์ชี้แจงเรื่องนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ขอพูดในฐานะที่ผมเป็นโฆษกนะฮะเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตเนี่ยผมบอกให้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มีข่าวหนังสือพิมพ์อยู่ฉบับหนึ่งนะฮะลงบอกว่า มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังผลักดันเอาความผิดท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภเนี่ยทำเพื่อผลประโยชน์ของใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะผมบอกได้เลยว่าทางสทชเองเนี่ยเราหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทำเนี่ยเรามีความตั้งใจนะครับที่เราจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับเรายืนยันได้เลยครับว่าเราไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ใครใดๆทั้งสิ้นนะครับและสิ่งทั้งหมดที่เราทำเนี่ยเราเคลื่อนไหวด้วยตัวของพวกเราเอง
ครับคุณโรจนศักดิ์มองไงฮะประเด็นนี้ครับ
ครับ
ก็เหมือนกันครับว่าจริงๆแล้วกรณีเรื่องที่เกิดขึ้นในกรณีที่สื่อนำไปตีพิมพ์นะครับเราเองก็รู้สึก ฟังแล้วได้ยินก็ไม่สบายใจนะครับก็อย่างที่ท่านโฆษกได้พูดว่าเราเองนั้นทำด้วยจิตใจของความเป็นสื่อ ที่เราจะต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน
ครับ
ตรวจสอบนะครับว่าเงินภาษีทุกบาททุกสตางค์นั้นนะครับต้องไปใช้ให้ได้แก่ประโยชน์ให้กับประเทศชาติ นี่คือจุดประสงค์หลักของเครือข่ายเรา
ครับ
นะครับก็อยากจะฝากสื่อด้วยนะครับว่า เราเองนะครับสทชนะครับทุกคนทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะครับ
ครับในส่วนของสภาเองเนี่ย
ครับ
เท่าที่คุณไชยนิรันดร์ได้มีการติดตาม นอกเหนือจากกรรมาธิการชุดของสิ่งแวดล้อมก่อนหน้านี้ของ
ครับ
สภาผู้แทนราษฎรหรือว่าคณะกรรมาธิการในชุดเรื่องของการการทุจริตในส่วนของคุณรสนาโตศิตกูลเนี่ย
ครับ ครับ
เท่าที่ติดตามเนี่ยกรรมาธิการแต่ละชุดแต่ละ ที่ได้มีการคุยกันเนี่ยเขาได้มีการติดตามข้อมูลตรงนี้แล้วก็จะมีการขยายผลต่อไปยังไงบ้างไหมฮะ
เอ่อทางกรรมาธิการเองเนี่ยนะฮะผมบอกให้เลยว่าก็มีทำได้แค่ทำหน้าที่ได้แค่ตรวจสอบ
ครับ
นะครับกับมีการเอ่อก็คือตรวจสอบว่าผลเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตัวกรรมาธิการเองจริงไม่ได้มีหน้าที่
อืม
นะฮะไม่ได้มีหน้าที่ที่จะเอากลับเข้าไปฟ้องร้องหรือว่าดำเนินคดี
ครับ
นะครับดำเนินคดีก็เป็นหน้าที่ของปปชกับอัยการ
อืม
นะฮะทางกรรมาธิการก็เลยมีหน้าที่ทำได้แค่ตรวจสอบแล้วก็ผมก็คงจะผลักดันให้ทางสวกับสสบางคน
ครับ
ตั้งกระทู้ถามในรัฐสภา
อืม
นะครับเรื่องตรงนี้ก็ได้มีการนำคุยกันเรียบร้อยแล้วสักระดับหนึ่งแล้วฮะ
ครับลำดับขั้นตอนหลังจากนี้ไปหลังจากวันนี้เราไปทวงถามความคืบหน้าคดีจากปปชแล้ว
ครับ ครับ
วันนี้เราก็คงจะต้องรอคำตอบว่าปปชเองจะมีความเคลื่อนไหวตรงนี้ออกมาอย่างไรเนี่ย
ครับ ครับ
คุณไชยนิรันดร์คิดว่าเราจะมีการไปเคลื่อนไหวในจุดอื่นอีกอย่างไรหรือไม่เพราะวันนี้เราเห็นภาพชาวบ้านนะฮะ
ฮะ
ไปชุมนุมกันที่หน้าสำนักงานของปปชเกิดขึ้นมาด้วยเนี่ย การไปพูดคุยตรงนี้เราจะเคลื่อนยังไงกันต่อไหมฮะ
จุดต่อไปเนี่ยก็คือเดี๋ยวมีชาวบ้านทางคลองด่านเนี่ยนะฮะเขาก็จะไปเคลื่อนไหวที่อัยการสูงสุดที่ทำคดีครั้งที่แล้วอะ
ครับ อืม
ที่มีเจ้าหน้าที่รัฐบาลเออเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยประมาณนั่นเจ้าหน้าที่ราชการนะฮะ
ครับ
หลายคนก็คดีหมดอายุความไปนะครับก็คงจะไปบี้เรื่องนี้ให้รับผิดชอบ
อืม ครับ
นะครับทางเครือข่ายก็ปรึกษาทนายแล้วแล้วก็ตั้งหลักแล้วว่าเดี๋ยวตรงนี้ก็คืออาจจะต้องดำเนินคดีให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะครับแต่ผมก็ฝากไว้อันนึงว่า ผมมีแนวคิดอันหนึ่งนะฮะตอนนี้แล้วผมมีความคิดเลยนะว่าผมได้ทำแน่นอน
อืม
ผมก็ฝากบอกปปชกับอัยการด้วยว่า
ครับ
อย่าให้ผมเอาควายนะฮะไปเลี้ยงหน้าปปช
อืม
นะฮะผมมีแนวคิดตรงนี้เลยนะ
อืม
ถ้าผมเอาควายไปเลี้ยงที่หน้าปปชเมื่อไหร่ผมก็จะเอาหญ้าให้พนักงานกินเท่านั้นนะฮะ
อืม
นะฮะก็ฝากปปชไว้หน่อยละกันว่าขอให้เร่งดำเนินการเรื่องนี้
ครับในส่วนของคลองด่านคุณโรจนศักดิ์ครับวันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการในคืนนี้ที่เฝ้าติดตามข้อมูลผ่านสุวรรณภูมิเนี่ยหลายคนอาจจะอยากจะย้อนภาพข้อมูลต่างๆทั้งหมดที่เราได้มีการมาพูดคุยผ่านรายการนะครับในแต่ละครั้งในแต่ละความเคลื่อนไหวเนี่ยถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการคืนนี้แล้วอยากจะย้อนภาพประมวลภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยสทชเรามีการประมวลภาพเหตุการณ์ยังไงบ้างครับ
มีครับในฐานะที่ผมเป็นเลขานะครับรับผิดชอบในเรื่องของแม่บ้านของเราเอง ทางสทชเรานะครับตัวผมเองก็มีเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับคือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อาร์ นะครับขีด อาร์ โอ เจ เอ เอ็น เอ เอส เอ เค ดอท คอม หรือมิสเตอร์โรจนศักดิ์
ฮะ
ในเว็บของเราเนี่ยนะครับเราก็มีได้ทำขึ้นมาก็คือในเรื่องของเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติ ผมเองได้รวบรวมรายการรายการทั้งหมดที่เป็นผลงานของสทชไปดำเนินการนะครับตั้งแต่ทุกคดีทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสทชขึ้นไปสู่ในเว็บของเราแล้วก็นำเข้าสู่ YouTube
ฮะ
นะครับในตรงนี้เนี่ยครับท่านผู้ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุ เก้าสิบสองจุดสองห้า สามารถที่จะเข้าไปดูได้
อืม
นะครับเว็บตรงนี้เนี่ยนะครับที่เราทำขึ้นมาเนี่ยจะมีประโยชน์นะครับในเรื่องของการ ติดตามในเรื่องของคดีของด่าน
ครับ
เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้
อืม
อย่างกรณีที่เราได้ยิงสกู๊ปขึ้นไป สิบสอง นาทีเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ในเว็บของเราด้วย
ครับ อืม
จะดึงเข้ามาเพื่อให้ให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับได้ติดตามตรงนี้อย่างโดยละเอียดทุกขั้นตอนเลยว่าเราดำเนินการยังไงบ้างแล้วทุกครั้งที่คุณ ทางพิธีกรออกรายการเราก็ดึงมาด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากนะครับว่าเราช่วยกัน
อืม
นะครับช่วยกันที่ติดตามเรื่องนี้ดีกว่าผมกลัวจริงนะครับว่าสองปีนี้เร็วมาก
อืม ครับ
นะครับ
ครับคุณชัยรันช่วงท้ายครับในฐานะที่เป็นตัวแทนจากทาง
ครับ
เครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าสทช
ครับ
จะบอกกับท่านผู้ชมกับท่านผู้ฟังกับคดีคลองด่านซึ่งเราเกาะติดเรื่องนี้กันมาอย่างต่อเนื่อง และก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางสทชไปทวงถามความคืบหน้าคดีคลองด่านจากทางปปช คิดว่าในส่วนของภาคประชาชนก็ดีในส่วนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องควรต้องมีการลุกควรจะต้องมีการตื่นขึ้นมากับคดีคลองด่านนั้นอย่างไรกันบ้างช่วงท้ายครับเชิญครับ
ผมอยากให้ประชาชนเนี่ยนะฮะกลุ่มใหญ่เนี่ย ต้องตระหนักนะว่า คดีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเสียหายนะครับ
ครับ
ประชาชนจะควรจะมีส่วนร่วมแล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวเยอะๆนะครับอย่างน้อยช่วยกันกระจายข่าวหรือว่าช่วยกันทำประชาสัมพันธ์ออกไปแม้กระทั่งสื่อมวลชนเองก็ต้องฝากครับว่าหลายครั้งที่เราไปเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็อยากให้มีการทำข่าวประชาสัมพันธ์ออกไปให้รับรู้ว่าจริงๆแล้วคดีคลองด่านตอนนี้เคลื่อนไหวไปถึงไหนแล้วนะครับก็ฝากประชาชนตรงนี้กับสื่อมวลชนฮะแล้วก็ฝากทางตัวปปชเองว่า ประชาชนเนี่ยเขาไม่อยากเห็นเรือเกลือฮะแล้วเขาก็ไม่อยากเห็นเรือพายด้วยแต่อยากให้เป็นเรือที่ติดเครื่องแล้วไปทำงานตัวนี้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะเรา เคยผิดหวังกับคดีหลายๆคดีมาเรียบร้อยแล้วเราไม่อยากให้เกิด นะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ
คุณโรจนศักดิ์ช่วงท้ายครับจะบอกผ่านรายการไปถึงปปชซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะเอาความจริงทั้งหมดมาเปิดเผยในการที่จะสรุป ประเด็นทั้งหมดของคดีคลองด่านวันนี้ฟังซุ้มเสียงของสทชแล้วไม่อยากจะให้เรื่องนี้หายไปเป็นกลีบเมฆและก็ไม่อยากจะให้เรื่องนี้หมดอายุความไปจริงๆเหมือนกับบางคดีที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้เพราะว่าประเทศไทยเรายอมรับนะครับทุกครั้งที่มีปัญหาเรื่องของการคอร์รัปชันเรายังเป็นประเทศที่ติดอันดับนะครับเรายังไม่มีระดับอันต่างๆดีขึ้นมาเลย ฝากความหวังไว้กับปปชไงฮะเชิญครับ
ก็อยากจะฝากนะครับในเรื่องของการติดตามทุจริตทุกเรื่องเลยนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องของด่านอย่างเดียว เราเห็นว่าปัจจุบันนี้ข่าวในเรื่องของการคอร์รัปชันค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับในเรื่องของนี้เนี่ยก็อยากให้ปปชเนี่ยนะครับช่วยนะครับสรุปทุกคดีเลย โดยเฉพาะคลองด่านเนี่ยมูลค่าเงินในการก่อสร้างค่อนข้างที่จะมากเป็นหมื่นหมื่นกว่าล้าน
ครับ
นะครับอยากจะฝากตรงนี้ว่า ถึงแม้จะมีระยะเวลาขยายได้ถึงสองปีอย่างที่ทางท่านอนุกรรมการได้พูดไว้เนี่ยนะครับ ผมอยากให้อย่างน้อยเนี่ยสิ้นปีนี้ นะครับ ส่งฟ้องอัยการได้ด้วยซ้ำไป
อืม
ในมุมมองผมอยากจะให้เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าที่เราดูสกู๊ปแม้แต่ ดี เอส ไอ ก็ทำสรุปสำนวนมาเรียบร้อยแล้วคดีตั้งห้าปีนะฮะอยู่ที่นั่นแล้วตอนนี้ผมจะถามว่า เราจะหาอะไรอีกครับ
อืม
ในเมื่อทุกอย่างมันตกผลึกหมดแล้ว
ครับ
นะครับก็อยากฝากตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ทางสถานีวิทยุด้วยนะครับช่วย ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสทชเราด้วย
ครับ
นะครับอย่าทิ้งพวกเราเรารักประชาชนเสมอครับ
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับครับแล้วก็คืนนี้รายการหนึ่งสมองสองมือนะครับคุณจะต้องกลับลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับติดตามรับชมรายการนี้ได้ใหม่